ใต้ข้างหน้าตัวไม่ใต้ข้างหลัง
นี่เนี่ย
ยายทำผมดีหน่อย
ผมมันเป็นอะไร
ตอนนี้นะครับ
ผมมันเป็นอะไร
มาว่าอะไรแต่ว่า
ครอบครัว apinun
มองน้อยๆครับบ้านนั่งมองน้อย
Family House นะครับผมได้ทำสรงน้ำพระที่บ้านนะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มได้ไปเล่นสงกรานต์กันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ทุกคน
น้องสอนการเป็นเด็กทารกมาเป็นเด็กน้อยเลย ไม่เป็น
เนี่ยนะ
โอ้โหได้ตอนนี้นั่งได้อยู่นั่งอุ้มน้องได้ แต่นั่งอยู่นี่ไม่ได้ต้องนั่งในบ้านค่ะ
อ่ะป้ามาส่งอ่ะ เลิก ภาษาอุ้มน้องแล้วลูกมาเออ
มันเที่ยว
บ้าง ผมจะเกี่ยวก้น ทำไมอมอะไร
เขาแต่งชุดหล่อนะเขาแต่งชุดสงกรานต์
อันนี้หลวงปู่อะไรนะ หลวงปู่อะไรนะ
เออไม่รู้น่าเฉลยมา ที่รักทำไมไม่ ใส่เสื้อลายสงกรานต์
น้ายังไม่อาบเลย
เอามาส่งน้ำมาเร็วๆ มาทั้งสองคนเลย
เออแล้วไปใส่เสื้อหลวงตามา
มาพระสายมาก็ได้มาพระสายมาลูกมา เออขออธิษฐานลูก ไปเรียนหนูจะได้เก่งๆแล้วแต่นี่ก่อนแล้วอันแรกเลย นี่
ยิ้มใส่หน่อยนะคะ อันเดียวนี่นะ
เออ
ไงอ่ะ
เดี๋ยวฝั่งนี้ลูก เอาให้หมดอ่ะ
ทั้งหมดเลย
นี่ด้วยลูก ไม่ใช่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 นั่นฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้เออเอาเยอะๆเยอะๆเออให้มีดอกไม้อยู่บนนั้นแหละเออ
อะไรอ่ะ
เออ โอเค เดี๋ยวรอก่อน
ถ่ายแน่ถ่ายแน่นี่
ลองเทียบมากินเขาอะไร
รถแต่ละยึดซื่อ
อันนี้ก็เป่าลูกโป่งน้ำลายเล่นอยู่ เป่าเล่นอยู่
ยิ้มอีกเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป่าเล่นอยู่
เสื้อสงกรานต์ใส่สวย
อืม เอาแต่ไปนั่งอ่ะไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
เขาใส่โทรศัพท์เขาพอเขาได้ยิน
เก่งทำไมบุญ
อืม สาธุเฮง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 641เด้องวดนี้เด้อ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ
ไม่เคย
ส่งน้ำผ้าอันดาคอยส่งน้ำผ้าด้วยนี่ต่อจากแม่อันนี่
ตะกี้คอยมาคอย
ยกมือไหว้ก่อนแล้วก็อธิษฐานให้เรียนเก่งๆนะเข้าใจไม่ตั้งใจ อธิษฐานไม่เล่น
ไม่เล่นอะไร
อันดาคอยใส่
ไม่ทำเล่นไง
ใส่ขี้โผมามาทอง อันนี้เรียนลูกสาวอยู่กรุงเทพฯเวลาโอ้ย แม่แจกแจก
นี่บ่มีแต่ค่ะแต่ก่อนนี่
แล้วก็เสด็จเตีย
แจกสามสั่นของข่อยกันนั่งลงนี้
นี่เสด็จเตียเสด็จเตีย
สั่นมัน
อืม
มือท้า
เหม็นเด็กน้อย
โอเค
มือท้าพามาพอแล้วมัน
พอใส่มาถ่ายพ่อหน่อยมา
เหม็น
ตูนล่ะ
แม่ใส่รองเท้าด้วยนะ ใส่กางเกงนอนเหมือนกันแล้วว่าใส่กางเกงนอน เอากางเกงนอน
ทำปากเหรอ ทำ
อย่าอ้อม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  เอ้ยหยิบมือทำไม
อย่าทำน้องอย่างนั้นสิ
อย่าทำน้อง
อย่า แต่
โอ้ใส่ชุด น้ำตาลหล่อใช่ไหมหน่อย
อืม
พ่อครับ
อืม
หมดแล้ว
พ่อครับ
เหมือน อืม
โอ้ย
ไป
ไม่ได้ปิดผ้าโลก
อืม ตรงนี้ก็ได้จะได้เนี่ยตรงนี้นี่จะดูสวยหน่อยเออไป อ่ะ
ก็เป็นหนุ่มอยู่ด้วย
เป็นผู้บ่าว
ตูนยัง โอเค
ออกมาเลยวะ
เนาะ
เป็นผู้บ่าวเลยวะ
เป็นผู้บ่าวเลย
อ่ะพี่จิมนั่งพี่จิมนั่งไง
มาเลยห่อผ้าอ้อม
ก็ต้องลุกก่อนแล้วก็ต้องก็นั่ง
ไอ้ว่าไฟ
ใส่ชุด
พ่อก่อนสิ
หนาว
โอ้ย
ไม่
มาพ่อ อยู่เย็นเป็นสุข ห้ามเมาห้ามเมาห้ามเมา อยู่เป็น ร่มโพล่มไทรกับลูกหลานยาวๆนานๆได้พอเด้อ เออ จนปกป้องโตเป็นหนุ่มเด้อ เออ
เดี๋ยวไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์เลยเปียกละ
จริงครับ มีความสุขมากพี่ปลดหนี้ปลดสินปีนี้แหละ เออจะได้ไม่ต้องลำบากไม่ต้องอะไร แต่ไม่ใช่ที่ไปนอนโรงพยาบาลเด้อไม่เอานะเออ
เอ๊ะเอาเปียกด้วยบ่
แต่เช้าเลยเหรอ
ครับแม่
เอามือกับแขนก็ได้มั้ง
เอาปกป้อง
ดู
แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ดูหน้ามันสิ
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานๆนานๆนานๆแม่ให้ปกป้องโตเป็นหนุ่มเลย เออปกป้องนี่นะ
นี่
สงกรานต์ปีแรกของหนู
ครับแม่
ปกป้องชอบ
จะต้องไปเอาเก้าอี้จะต้องมาบ่ะ
ฮะไม่ ต้อง
ไม่อะไร
แค่สามพอ
บ้าบอ
อันนี้
ก็ให้ตูนกับ
ก็ให้ลูกๆบ้าบอ
เดี๋ยวคอยตอนหลังมันยังไม่ลงมาเลย ไปพอใส่ให้ป้าจิ๋มก่อนใส่ให้ป้าจิ๋มพวงมาลัย แล้วไปเอาก็ใส่ให้แม่ ไป เออ
ไปแค่นี้เหรอ
อืม
นี่ไงลูกรดน้ำปู่ก่อน
อืม เอาวางไว้ตรงนั้นแหละเออวางเออวางงั้นเออแล้วน้ำปูก่อน
รักปู่ขอ1,000เลยนี่
อ้วนอย่าเมาเยอะ
เก่ง
เห็นไหม รดมือด้วย อยู่ให้ได้รับปริญญาหลาน
ว่าจะอยู่จนปกป้องเป็นนมแบบสู้เขาได้บ่
อยู่จนปกป้องเป็นหนุ่ม
เออ
อืม
อย่ากินเยอะเหล้าน่ะ
เรียบร้อย 3-4 ขวดพอ
เขาได้ไหม เราจะสู้เขาได้ไหม ปกป้อง โอ้ปกป้องเปียก
โอ้คือเยอะแท้
เอ๊ะ
อืมโอเคแล้วพวงมาลัยใส่ให้
จะได้ไปรับปริญญา
เออ
อะไรกันรู้เนี่ย
โอเค ให้ได้ใช้เงินเดือนด้วยหน่อยนะ
บอกยายแข็งแรงอ่ะ
จ้า
แข็งแรงแข็งแรง
ดูปกป้องอ่ะปกป้อง
แข็ง
แล้ว
เออ
แรง
ปกป้องอย่าเปียกไหมปกป้อง
ไม่ต้องลดยายก็ได้เอา น้อย
ไม่รู้
ๆอืม
ต่อไปต่อไปเออไว้ตรงนั้นแหละเออ เดี๋ยวอย่างนี้ อ่า
มือก็เปียก
มาปกป้องมา
อืม
ก็ไปรดน้ำปู่น้ำป้า
อืม
ว้ายมันขลนละเมียนอุ่มละ ชินเนาะ
มันคู่หลุมมันเล่มหาแต่แม่มันนะ เนาะหลานเล่มหาแต่แม่มันหลานเนาะไว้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 
อืม
สาธุอาปู่แข็งแรงแข็งแรงคร
อืมั
บ
ว้า
อย่ากินเหล้าเยอะนะคร
เออ
แล้วยังมา
ั บ
เนี่ยมัน
อยู่
สาธุ
ตาเดือดมึง
อันดับไป
เออ
ตาเดือดปู่ลูก
ไปเข้าไปนั่งนั่งนี่นั่งนี่นั่งในข้างๆแม่นั่งข้างๆแม่อัน
โอ้ตาเดือดมึงปู่
อันดับเข้าไปนั่งข้างหน้าแม่อันไปเออ
ไหนป้าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะคร
เออ อ่า
ครั
บั
บให้ปกป้องเจอไวๆให้แม่แข็งแรงเหมือนกัน
เอาหนูมาสิ
โอ้ย
ไปจับแล้ว
เออจับ
กินไม่หมูอันนี้เด้อไปกินเยอะไม่หวดนะ
ขอให้ยายแข็งแรงแข็งแรงอยู่กับปกป้องนานๆนะค
ไปกับกันนิ้วเขา
อยู่จนอยู่เป็นหนุ่มแหละอัยู่จนเป็นหนุ่มแหละ
ะหายโรคหายภัยคร บ สาธุ
โอ้ย ยืด
หนูก็แข็งแรงแข็งแรงนะครับอยู่กับอายายนานๆ
ต้องใส่เสื้อสงกรานต์หล่อนะ
หาพี่ตูนมาพี่ตูนมาหาพี่ตูนรถก่อนพี่ตูนรถก่อน
โอ้พี่ตูนมาพี่ตูน พี่ตูนมาครับ
ตูนมาลูกมา
อายายจะอยู่แข็งแรงแข็งแรงอยู่นานๆกับหนู หนูเป็นหนุ่มนะคะ
ปกป้องแข็งแรงแข็งแรง
หนูก็อย่ามีโรคเป็นภัยนะคะ
เลิกอ้วน
นี่มาส่งน้ำพระก่อนลูก
เอ๊ะจะกินอะไร
อืม อืมยกมือไหว้ขออธิษฐานนะ
พี่ทุกคนอาบน้ำหมด
มีเงินด้วยนะ
อืม
เออไอ้นี่เก็บหรือเปล่ามะม่วงนั้นอ่ะ
เหี่ยวเลยครับว่าหมดมือหนึ่งเหี่ยวเลย
โอ้ควันมาโอ้ควันมา โอ้จำเลย
อืม นี่ลูก โอเค แล้วก็ไปรดน้ำดำหัวเอาขันมานี้ ถือไป อ่ะถือไปลูก อ่ะ
แล้วใส่หัวเลยเหรอ
ไม่
บ้าเลย เอาใส่มือลูก
หนูเอาวางเอาขันวางข้างๆเอาวางฝั่งนี้ก็ได้
เออวางกับเออวางกับพื้นอ่ะเออเอาขันใหญ่วางกับพื้นเอออ่ะ เออ บอกให้ปู่แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง หยุดเหล้าหยุดบุหรี่ได้แล้ว
พอแล้ว
อยู่บ่ได้เห็นหลานใหญ่เหมือนทุกคนเด้
อืม
ปูเรายังบาโบไม่โลกไม่ไข้ไป
ยื่นมือออกด้วย
ปกป้องยื่นมือด้วย
อยากมีส่วนร่วม
เอาใส่น่องน้ำ เอาใส่ปกป้องน้ำ
สุขภาพแข็งแรงมีการมีงานทำดี
เอา ไปให้พ่อมานั่งไป
ไปนั่ง
เนี่ย
รดน้ำพ่อ
เดี๋ยวไป
สุขภาพแข็งแรงมีงานทำดี
อย่าอมนิ้วนะปกก็อมนิ้วแล้ว
เอาป้าจิมลุกทำไม
เอาวิดีโอบ่
ป้าจิมนั่งต่อว่ะ
ห่วย
ตาต้องยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ
มา
ไปตูนเอา
ไปตูน
อันนี้ใส่ให้ตาต้องด้วย
ต้องไหว้พริกไทยด้วย
ๆอุ้ยยังกัดเนี่ยฮะ
ไหว้พริกไทย คนที่อยู่กับเรามา 8 ปี
ในมือเขาบอก
มันเป็นนี่ไหม
อืม
เป็นเม็ดเป็นเม็ดดู
ยุงบ่เออ
สงสัยยุ่งเลยนี่
ยุงเลยทูบ เอ้ยยุง
ไม่
ยุงเนาะ
ของ พ่อไม่ใส่
เหรอ
ผมพี่อ่านใส่แปนมา ให้แปนมาข้างๆนี่เอาไว้เนี่ยลูกไว้เนี่ยเดี๋ยวพ่อใส่มา
ไม่ ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ไม่เอา
ไปเลย
เอาใส่มา
พ่อใส่มา
เอาว่าใส่ไม่ทำเหรอ
ทำแล้วเหลือพ่อไง
เปียกแล้วผู้บ่าวทำหน่อยเปียกแล้ว
ใจเย็นนะลูก
เออเปียกมือ
เปียกนะ
ไอ้เขาว่ามันหน่อยเปลี่ยนหรือเปล่า
อมนิ้ว
ไปพี่อันดาไปอันนี้พ่ออ้วนไป
พี่อันดามา
หน้าเขินบอก
มา ให้พี่อ่านมานั่งเนี่ยพี่อ่านมานั่งมา
เอ๊ะมานั่งทำไมได้ผู้สูงอายุ
เดี๋ยวนี่มานั่งใส่นี่นี่
มาเอาบอกอาตุน
มา
ไม่ใช่ผู้สูงอายุ ป้าบอกดามา
เออ มาตามมานี่เอาเนื้อใส่แม่อันนี้เร็วๆเอาผมไปใส่แม่อันนี้เร็วไป
เอ๊ะแม่ไม่ใช่ผู้สูงอายุ
นี่ครบเซต นั่งลง
เอ
เดี๋ยวดับ
อดูฝีมือไว้
เอาพี่มาจับเอา ขอให้พ่อต้องสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงหายโรคหายภัยค่ะ เป็นรวยรวยค่ะถูกหวยถูกหวย
ถูกหวยเนาะให้พ่อโชคดีเนาะ เนาะ เออพ่อโชคดีโอ้
หูหาเนาะจะหูเนาะ หูไผ่
โอ้ยโอ้ย
ผู้สูงอายุใส่
โอ้ยหมาดูที่ทำเลย
เรียบร้อย
มันบอกมันแบบนี้มันเรียกว่ามันเรียกหาแต่แม่มันตัวกันมันอยู่
เดี๋ยว
อ่ะสูงมาหนูสูงมาไม่ เอาหนูสูง
มันหาแต่แม่มัน แม่มันโอ้มันดีใจ
นะ นะงานผ่าน
ก็พอใช้ข้างเดียวกับแม่มันเอามันก็ ข้างขวา
ดอกไม้ที่
แต่ก็ตัวข้างซ้าย
เงินจากไหน
อืม
เปียกรอเสือ
อาบน้ำนะครับหลวงพ่อ
เจ้าปกป้องเปียกยัง
หลวงพ่อให้ถูกหวยนะ งวดนี้นะหลวงพ่อ
มาสามหน่อย
จะทำที่อยู่ให้ใหม่นะครับหลวงพ่อ
เออ
สาธุสาธุ
โอเค
เย้เย้
อืม อืม
อาบน้ำยัง
ไหนมันบอกทำไมเปียกกับบ่โซ
เปลี่ยนแล้วจริง
ไปอาบ
ไอ้เปียกว่าทำไมเปียกกับบ่เลยเปียกบ่เลยล่ะ
มาเด็กๆไปวัดแป๊บหนึ่งว่าพี่เกมไป
ไปวัด
โทรศัพท์ไปด้วยไหม
ปกป้องไปได้ไหมเนี่ย
ทำไมจะไปไม่ได้
ปกป้องไปได้เดี๋ยวผมไปหาย่าเนาะผมไปหาย่า
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้
เอ้ย
น้ำอาบร้าน
เอ้ย
ร้านน้ำอาบ
อาบอะไรเดี๋ยวก็มาอาบ
มาแทรกกลางมา
ต้องไปรดน้ำให้พริกไทยเลย พริกไทยรักเรา
อุ้ยดูมันดูมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
พี่อ่านมันถีบหน้าหนู ข้างหน้า